Change from a spark to a flame. I want fire, fire. It burns bright, I'm fighting to reach it, but the
Hi Hi ก็นี่แน่ you know me know me Hi Hi เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
ไอ้โง่
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิด
ไอ้ควาย
เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
ไอ้
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิดไอเธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
แหละ ไอ้โง่
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิด
ไอ้ควาย
เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
ไอ้
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิดไอ้วันแรกเข้ามาเธอพังกูยับเยิน
ยับเลยแหละไอ้เหี้ย
สิ้นเดือนตุลาเธอไปคุยกับเด็กแว้น
งั้นงั้น
เธอบอกเธอชอบเพลงแดนซ์เธอบอกว่ากูไม่แมน เธอบอกกูทำเธอ sad แต่เธอจะไปอยู่แล้ว เฮ้อไม่รู้กูควรทำไงดี
ทำไงดี
เฮ้อชื่อเสียงเงินทองยังไม่มี ผ่อนเอ็มสแลดแต่ว่าตังยังไม่มี
ไม่มี
เธอไปอยู่แล้ว กูควรทำไงดีไอ้
ทำไงดีล่ะ
จะเอาอะไร Big Eye Lip ดี
เฮ้ยเอาลิฟต์ดีกว่า
จะเอาทำไมหน้าตาดีอยู่แล้วเธอคิดสิ
ไอ้ควาย
แต่นมทำไม ไม่มีอยู่แล้วเธอรู้ดิ
อีแบน
จะแค่ทำไม จะไปอยู่แล้วก็รู้นี่ เธอเป็นสกอยกูไม่แค่มองแต่กูคิดผิด
ไอ้ ไอ้โง่
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิด เธอเป็นสกอยกูไม่แค่มองแต่กูคิดผิด
ควาย แหละ
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิดไอ้ไอ้
ก็เนียนแน่ you know me ไอ้เหี้ยกูว่ากูเลิกทำเพลงมาแต่งรถดีกว่าเผื่อมึงจะได้ชอบกูบ้างปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
Hi Hi ก็นี่แน่ you know me know me Hi Hi เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
ไอ้โง่
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิด
ไอ้ควาย
เธอเป็นสกอยกูไม่เคยมองแต่กูคิดผิด
ไอ้
เธอทำกูง่อยรักเธอเต็มๆแต่กูคิดผิดไอ้เธอเป็นสกอยกูไม่เคย
แหละ